นี่ก็ วิธีการเปลี่ยนแมกเนติกนะครับผม ของเดิมเสียแล้วครับ นี่ของใหม่ ครับ ก็ ถอดสายออก จากนั้นก็ สายไฟก็ต้องถอดออกให้หมดครับ เราก็จำสายให้ได้นะครับว่าสายเส้นไหนเข้า ออกเส้นไหนครับมันจะมีวงจรของมันอยู่ วงจร L กับ N อืม อันนี้เป็นเทคนิคครับเทคนิคกันลืมครับอืม ก่อนก่อนที่จะจับสายเราก็ต้อง สับคัทเอาท์ ไว้ก่อน เช็คไฟอีกทีหนึ่งไหมมีคนเช็คไฟป่ะ อ่ะ กันชัวร์ กันเบิ้ลกันเบิ้ล เดี๋ยวมีไฟเบิ้ลมา อันนี้เป็นเทคนิคการจำครับผมก็กันลืม คอย ใส่แบบไหน คอมใส่แบบไหน ครับ อ่าเราจะมีน็อต อ่าจะมีน็อตอยู่น็อตยึดของ ตัวแมกเนติกเองครับ โอเคไปนี่มา นี่ก็ตัวที่เสียครับโอ้ร้อนมากร้อนจีเลยตัวนี้ อืมจับดูดูเลยครับผม อืม สนิมขึ้นแล้ว การต่อของ วงจรไฟก็เข้าไม่สม่ำเสมอ ครับ ก็ไฟเข้ามาอยู่ครับสองร้อยยี่สิบกว่าโวลต์แต่ออกได้ไม่ถึง ห้าสิบโวลต์เลย ออกไฟออกไม่เต็มครับตัวนี้ ไฟออกไม่เต็มก็ทำให้คอมเพรสเซอร์ ไม่ทำงานได้เหมือนกันครับ อ่านี่ก็ทำการประกอบเข้าไปคืน ครับ อ่าการเทคนิคการจำสายก็ เทคนิคการประกอบสายคืนก็ ง่ายๆครับ เส้นไหนถอด ก่อน เส้นนั้นก็ใส่หลัง เส้นไหนถอดหลังเส้นนั้น ใส่ กลับไปก่อนครับ ขั้นตอนง่ายๆ ร้อยยัง
อือฮึ
อ่าโอเค ไปไปเปิดเปิดเบรกเกอร์เลย พี่รออยู่นี่เด้อ ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามนาทีครับขั้นตอนการเปลี่ยนสามนาทีเสร็จ ครับ ก็เปลี่ยนไม่นานครับตัวนี้ก็ตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทครับ แต่ค่าแรงค่าน้ำมันค่าวิชาก็อาจจะ สูงหน่อยเพราะว่า ทีมงานเรามีอยู่สามคนครับ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง ไม่มา
ครับเจ๊
ต้องรอมันตัดก่อนเหรอ
ฮะ
รอ control
อ๋อรอก่อนครับ
เออ
รอตอนนี้รอมันหน่วงเวลาครับ หน่วงประมาณสามนาทีตัวนี้
อืม แต่แต่เหมือนมือนั่นแหละเหมือนกันเลย
ไม่คอมเหมือนคอมใหม่เปลี่ยนคอมใหม่
บ่
ไม่รู้เลยใหม่ไหม
เออ
เหมือนใหม่
เหมือนใหม่อะ อืมเขาเป็นคอมใหม่ เออใช่เลยสายหัวหลักก็ใหม่ อืม
นี่ยังใหม่เลย
อืม
ใช่
อืม เออแต่ทำไมตัวนี้มันเก่าวะ อืม เพราะเราเพิ่งเปลี่ยนเองทำไมมันขึ้นสนิมเร็วแท้วะใช่เปล่าวะ ใช่แล้วมั้งอืม เดี๋ยวเปิดเบเกอร์ได้เหรอ โย ข้างในติดยัง
ยัง
ฮะ ขึ้นคอมยัง
ยัง
ไหนพี่ปีนดูดูปีนดูสิ
เออนี่นี่
ไหนพี่ปีนดูสิ
เนี่ย
คอมต่อแล้ว
ดูเลยดูเลยไหม
อืม
มาดูแล้ว ดูเป๊ะแล้วมั้ย
อ๋อต่อแล้ว โอเค
เป๊ะ
อืม อ่าตอนนี้ก็ ทำงานเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว จับดูครับ ดู อ่าความ แตกต่างของอุณหภูมิ ฟ้าเลย